บ้านเกิดของฉันอยู่ที่แก่งโตน ที่มีแม่น้ำสวยใสเย็น ไหลผ่าน จึงได้ชื่อว่าแก่งโตน ไม่ว่าไปบ้านใคร ก็คอยต้อนรับเอาใจใส่ ไม่ว่ามีงานอะไร ทุกคนก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็มีสิ่งดีๆมากมายซ่อนอยู่